สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการยก 2 นิ้วสำหรับ Revo เรามีทางออกและมีตัวเลือกให้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการยก 2 นิ้ว คือ upper control arm หรือปีกนกปรับองศา เมื่อความสูงของรถสูงขึ้นจาก standard เป็นยก 2 นิ้ว จะเป็น 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วก็แล้วแต่จุดที่เปลี่ยนคือมุมล้อ ปีกนกบนถ้าเป็นปีกนก standard อยู่ ตัวลูกหมากเนี่ยจะทำงานค่อนข้างตึง และอยู่ในองศาที่ไม่เหมาะสม การเปลี่ยนปีกนกปรับองศาหรือ upper control arm ชดเชยให้มุมล้อสามารถปรับศูนย์ล้อได้ และสามารถทำมุมล้อได้ดี การขับขี่ได้ดีง่ายต่อการควบคุมพวงมาลัยนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของ upper control arm จาก Profender ส่วนด้านหลังเนี่ยเรายกความสูงด้วยการ add แหนบ sleeve ของ Profender เช่นกันนะครับเป็นการเพิ่มความสูงนะครับจากเดิม ขึ้นเป็น 2 นิ้วทันที และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกันโคลง AC Power ครับกันโคลง AC Power ไม่ใช่ทำงานแทนที่อุปกรณ์หลัก แต่ใส่เพื่อเสริมให้อุปกรณ์หลักทำงานได้สมบูรณ์มากกว่าเดิมนั่นเอง เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันครับ แล้วรีโว่คันนี้เราก็ทำการยก 2 นิ้วทำการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังทำการ add แหนบนะครับเพื่อเพิ่มความสูงจากเดิม 2 นิ้วนะครับเพื่อรองรับการรับน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับด้านหลังใช้เป็นโช้ค sub tank ปรับ 8 และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกันโคลง AC Power ของเราเนี่ยเองนะครับรถคันนี้ผมยังไม่ติดตั้ง control arm หรือกันโคลงหน้าให้ เพราะอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ไปลอง feeling ก่อนว่า ระหว่างมีกันโคลงหน้ากับไม่มีกันโคลงหน้าขับแตกต่างกันยังไงสำหรับโช๊คอัพหลังเป็นโช้คที่สำหรับรองรับการยก 2 นิ้วตรงรุ่นตำแหน่งการวาง sub tank ของเราจะยกกระบอก sub tank ให้มีความสูงหนีจากล้อเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนกระแทกจากล้อนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ทำการยก 2 นิ้วก็จริง แต่รถคันนี้โจทย์คันนี้คือบรรทุกหนักพอบรรทุกหนักปุ๊บเนี่ยมีการบรรทุกของแน่นอนเพราะฉะนั้นเวลาบรรทุกแล้วเสี่ยงต่อการที่ล้อจะกระแทกกับตัวกระบอก sub tank เราจึงทำการ ใช้แป้นพิเศษนะครับเป็นหน้าแป้นพิเศษตัวนี้นะครับ ยกลอยขึ้นนะครับจากเดิมนะครับเพื่อให้หนีแรงปะทะหรือว่าหนีวงล้อเนี่ยขึ้นไปกระแทกนั่นเองด้านหน้าตอนนี้เราติดตั้ง upper control arm หรือปีกนกปรับองศาเสร็จเรียบร้อยโช๊คอัพเนี่ยเรียงสาย sub tank อย่างเป็นระเบียบปกป้อง protect การเสียดสีต่างๆเรียบร้อย ปุ่มตำแหน่งจะเห็นได้เลยว่าเราสามารถมองตัวเลขและ หมุดลูกศรตรงนี้ให้ตรงกันนั่นคือตัวเลขเบอร์ที่เราจูนไว้ หลังจากตั้งศูนย์ล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปลองขับกัน ตอนนี้เนี่ยเราทำการตั้งสูตรล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
มุมล้อ camber caster และมุม toe นะครับเราปรับที่ได้ตามสัดส่วนตามสูตรและตามสเปคของ AC Power นะครับคันนี้ยก 2 นิ้ว มุม camber ตั้งในระดับหนึ่ง caster ตั้งในระดับหนึ่งตอนนี้เป็นล้อยางเดิมอยู่ แต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนล้อยางเมื่อไหร่ก็ต้องปรับอีกแบบหนึ่งนั่นเอง มุมของลูกหมากสามารถตั้งสูตรล้อได้ง่ายดูปล่อยมือ นะครับนิ่งๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญคือมุมล้อได้จึงทำให้การขับขี่เรา
ปลอดภัยขึ้น
ง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้นคุมมุมล้อคุมพวงมาลัยได้ดีขึ้นนั่นเองด้านหลังเราทำการติดตั้งแอดแหนบยก 2 นิ้วนะครับแอดแหนบแอด Profender เนี่ยแอดแล้วไม่กระด้าง
ดีขึ้นกว่าตอนมาครับตอนมา ผมใช้ความเร็วมา
ครับ
ขับไม่ได้เลยเลื้อยเป็นงูเลยท้ายนิ่งครับนิ่ง
ครับ สำคัญคือมุมล้อเนี่ยสำคัญมากนะครับปีกนก
อืม
ยก 2 นิ้ว Profender ผมจากการขับขี่ตอนนี้เบื้องต้น ยกนิ้วให้เลย
โอเคเลยครับ
เดี๋ยวมาดูยก 2 นิ้วว่าเข้าโค้งเป็นยังไง
โอ้ โอ้80ครับโอ้โห ล้อเดิมนะ
ผมต้องขัดหน้ายางเข้านิดนึงเพราะไม่มีกันโคลงหน้า
ครับผม
ถ้าไม่ช่วยแบบนี้มันจะบานออก
ครับ
แต่ที่ผมต้องขัดหน้ายางปัดช่วยแบบนี้ ไม่ให้หน้ามันบาน
อืม
ถ้าเกิดเพื่อนๆใครดูคลิปก่อนๆนั่นเนี้ยที่เป็นกันโคลงหน้าหลังนะ
ครับ
ผมจะเข้าโดยที่ผมไม่ต้องขัดหน้ายางเข้า
อืม
แค่วงเข้ามันก็เข้าเลยแต่อันเนี้ยกันโคลงหน้าเรายังไม่ใส่
ครับ
คราวหน้าค่อยมา
ได้เลยได้เลย
คราวหน้าค่อยใส่จะได้รู้ฟีลลิ่ง นะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยเวลาที่เลี้ยวจะเห็นได้เลยว่าเวลาที่เลี้ยวเนี่ยรถมีการมุมเลี้ยวได้ดีถ้าเกิดปีกนกไม่ได้หรือมุมล้อไม่ได้ขัดหน้ายางแบบเมื่อกี้มันก็ไม่เข้า
ไม่เข้า
นะครับพวงมาลัยมันจะขืนมือง่ายๆมันจะขืนมือแล้วสิ่งสำคัญคือวิ่งไปแล้วจะกินยางนะครับทิ้งท้ายเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับ
อืม
ที่ไม่ได้ใช้ความสูง standard เป็นความสูงยกตั้งแต่1นิ้วขึ้นไป นะครับจนถึง3นิ้วสมควรเปลี่ยนปีกนกปรับองศา หรือ upper control arm เพื่อทำให้มุมล้อด้านบนของปีกนก นะครับสามารถทำให้ปีกนกด้านล่างปรับมุมล้อได้ปรับสูตรล้อได้นะครับ caster ขยับได้ไกลขึ้นนะ camber สามารถตัดปรับให้บวกน้อยลง นะครับ นี่คือมุมล้อที่ดี
เมื่อกี้ตอนเข้าโค้งก็ไม่เหวี่ยงนะ
ขับสบายขึ้นครับ ดู turn นะครับ
ท้าย เพราะถ้าเกิดเดิมๆนี่มันโยนไปแล้ว
โยนแล้วครับ
แค่โค้งธรรมดาไม่ต้องหักศอกนะ
อันนี้กันโคลงหลังเต็มๆนะตืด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 
ครับ สุดยอดต้อง AP Power ครับพอใจมากเลยครับไม่ผิดหวังครับ
รถ วันนี้เราก็มีติดฟอร์ดอีกคันหนึ่งปีกนกปรับองศาเหมือนกันแล้วก็ทำการยกแต่ฟอร์ดจะยกนิ้วเดียวยังไงเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้ว
ยอดครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe นะครับติดตาม Facebook นะครับแล้วก็ ช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวคุณโหน่งทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่ อยากเจาะบาดาลน่ะช่วงนี้น้ำแรงเหลือเกิน
ครับ
ฝนก็ไม่ค่อยตกนะครับมีปัญหาเรื่องไม่มีน้ำกินน้ำใช้นะครับอยากเจาะบาดาลในราคาที่ไม่แพงในราคาที่ย่อมเยาติดต่อคุณโหน่งได้ที่เบอร์อะไร
086ครับ408 0028ถ้าเกิดบอกว่ามาจาก AC Power มีส่วนลดให้ครับ
นะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับถ้ามาจาก AC Power ต้องการเจาะบาดาลนะครับ คอหาคุณโหน่งเลยได้ราคาพิเศษนะครับ
ครับผม
เพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้ทำคลิปรถอะไรนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหน นะครับฝากข้อความไว้และเดี๋ยวผมจะจัดให้ครับวันนี้บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ